ข่าวดี เริ่มโอนเงิน ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ จ่ายเงินเพิ่มให้อีกหนึ่งกลุ่ม กดเงินสดใช้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะ มีเรื่องราวเกี่ยวกับเงินประกันรายได้มาฝากกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยค่ะ เริ่มโอนให้นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ สำหรับเงินประกันรายได้ยางพาราค่ะ งวดที่สามของธกสนะคะ เช็คด่วนเลยค่ะ เงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ซึ่งตกหล่นกว่าแสนรายนะคะ ธนาคารนัดโอนเที่ยงคืนนี้ค่ะ ส่วนงวดสามนะคะ กยท.จะส่งข้อมูล ยี่สิบห้า มกราคมนี้ นัดโอนเงินให้ ยี่สิบเก้า มกราคม สามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้เลยค่ะ สำหรับความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางนะคะ ตามมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สองนะคะ สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับยางแห่งประเทศไทยนะคะ ทั้งบัตรสีเขียวและบัตรสีชมพู ซึ่งแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ จำนวน หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นสี่พันแปดสิบเจ็ด รายนะคะ พื้นที่สวนยางที่กรีดได้นะคะ จำนวน สิบแปดล้านสองแสนแปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดศูนย์สาม ไร่นะคะ กำหนดระยะเวลาประกันรายได้ หก เดือนค่ะ ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคายางที่ประกันรายได้นะคะ กำหนดให้ยางแผ่นดิบคุณภาพดีอยู่ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ น้ำยางสดนะคะ ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วยนะคะ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ส่วนปริมาณผลผลิตที่จะประกันรายได้นะคะ ผลผลิตยางแห้ง ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนนะคะ ยางก้อนถ้วย สี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนเช่นกันค่ะ แต่ไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่นะคะ โดยแบ่งสัดส่วนรายได้แก่เจ้าของสวน หกสิบเปอร์เซ็นต์ และคนกรีด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เกษตรกรสามารถตรวจสอบสถานะการจ่ายเงินและประกันรายได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ ซึ่งผ่านมาแล้ว สาม งวดค่ะ ล่าสุดนะคะ ความคืบหน้าการจ่ายเงินประกันรายได้ยางพารางวดที่สาม การยางแห่งประเทศไทย จะส่งข้อมูลวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ และธกสนะคะ สามารถโอนเงินได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ส่วนเงินชดเชยโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง งวดที่หนึ่งและงวดที่สองที่ตกค้างนะคะ จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ราย จะโอนเงินได้เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบ รายนะคะ ภายในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ค่ะ นัดโอนหลังเที่ยงคืนวันนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ พี่น้องชาวสวนยาง ลองตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์เบื้องต้นก่อนได้เลยนะคะ หากสงสัยหรือไม่พบข้อมูลการขึ้นทะเบียน สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กยท.สำนักงานใหญ่ กยท.จังหวัด และกยท.สาขาทั่วประเทศค่ะ และนี่นะคะก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่นำเอามาฝากกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ